สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการลบภาพพื้นหลังด้วยแอป CapCut กันนะคะ เราไปที่แอป CapCut กันเลยค่ะ กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ เลือกรูปภาพค่ะ เอาภาพไฟเบอร์นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ภาพพื้นหลังมาแล้วนะคะ เราก็ไปที่ภาพซ้อนค่ะ หลังจากนั้นเราไปที่เพิ่ม Overlay นะคะ ไปเลือกรูปภาพของเราค่ะ มาเอาภาพนี้นะคะ กดไปที่ภาพค่ะ กดไปที่เพิ่มค่ะ เราได้ภาพของเรามาแล้วนะคะ เราก็ย่อให้เล็กลงค่ะ ไปวางจุดที่เราต้องการได้เลยนะคะ ปรับขนาดตามที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปนะคะ ตัวเลือกด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ Cut Out ค่ะ กดไปที่ลบพื้นหลังนะคะ ค่ะ ได้ภาพมาแล้วนะคะ เราก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าภาพของเราต้องการใหญ่กว่านี้นะคะ กดไปที่ภาพนะคะ แล้วก็ไปขยายให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ กดกลับด้านล่างนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การลบภาพพื้นหลังก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราไปที่เซฟด้านบนได้เลยค่ะ กดไปเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในการลบภาพพื้นหลังค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข้อมูลดีๆต่อไปด้วยกันค่ะ